สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมผ่าน YouTube และเพจเกษตรเมืองช้างนะครับก่อนรับชมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูนะครับว่า หลังจากที่เราได้เหง้าบัวแดงนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดและตากเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำการเพาะ ต้องเอาเหง้ามาทำการล้างอีกรอบหนึ่งนะครับโดยล้างในถังนะครับล้างทำความสะอาด อีก หนึ่งถึงสอง น้ำนะเพื่อที่จะทำความสะอาดนะครับเพราะว่าเราเน้นเรื่องความสะอาดนะครับก่อนที่ทำการเพาะนะครับเพราะว่าถ้าเราล้างไม่สะอาดนะครับ ในเหง้านะครับจะมีกลิ่น นะครับจะมีกลิ่นที่คือปกติเขาอยู่ในโคลนนะครับมันจะมีกลิ่นโคลนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ถ้า เราทำการ ล้างอย่างดีนะครับจะทำให้กลิ่นโคลนมันจะหายได้นะครับซึ่งการเพาะอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนว่ามันเพาะไม่ยุ่งยากนะครับ เหง้าหนึ่งเหง้านะครับสามารถเพาะได้ อ่าหนึ่งถึงสี่ห้ารอบนะครับเพียงแต่รอบแรกผลผลิตมันจะดีนะพอรอบต่อไป นะครับผลผลิตก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ มันจะไม่ได้เยอะตลอดทั้ง ทั้งทุกรอบนะครับ นี่ครับวิธีการล้างก็ล้างไปเรื่อยแบบนี้นะครับผม หลังจากที่ล้างเสร็จนะครับเราก็จะเอาเหง้ามาใส่กล่องพลาสติกนะครับ ก็จะเทลงเลยครับผม ความหนาอยู่ที่เรานะครับถ้า อยากให้ออกเยอะนะครับ ใส่ไปประมาณ ประมาณสี่นิ้วนะครับความหนาประมาณสี่นิ้วนะครับ มันจะได้ ถังหนึ่งมันจะได้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับในระยะการดูแลสิบห้าวันนะครับ แต่ถ้าเราใส่น้อยก็ได้น้อยนะครับ หลังจากที่ เราใส่นะครับเราจะเห็นว่า ของผมเนี่ยผมจะใส่ไม่ได้เยอะนะครับผมใส่บางๆนะครับ ผมใส่บางๆมันจะทำให้ผมได้ไม่เยอะนะครับ ผมใส่ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ถ้าอยากได้เยอะคือให้ใส่หนาๆนะครับ คือสืบเนื่องด้วยกล่องของผมอ่ะมันมันมีเยอะนะครับผมก็เลยใส่บางๆไปก่อนนะครับ นี่ครับวิธีการเอาเหง้ามาใส่นะครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำนะครับน้ำที่ผมใส่เป็นน้ำบาดาลผมเปิดใส่เลยนะครับไม่ได้มีการกรองไม่ได้มีการพักน้ำ นะครับ เราก็จะเติมน้ำให้เกือบเต็มอ่ะเหลือประมาณสักสามนิ้วสี่นิ้วจะเต็มอ่ะ เผื่อที่เราจะตักออกด้วย นะครับตักออกช่วงที่เวลา วันที่ห้านะครับเราจะทำการตักออกเพราะว่ามันมีฟองอากาศมีคราบต่างๆเราจะทำการตักออกนะครับฉะนั้นเราต้องเติมน้ำเผื่อด้วยนะครับ ระหว่างที่เราเติมน้ำมันก็จะมีตะกอนมีฝุ่น มีเศษที่มันเป็นดำๆอยู่นะเพราะว่าการที่เราล้างก่อนๆอ่ะมันล้างไม่หมดอยู่แล้วนะครับ เราก็จะใช้กระชอนหรือใช้ อะไรก็ได้ทำการตัก นะครับทำการตักออกนะครับ เห็นว่าดำๆอยู่ที่อยู่รอบขอบนะครับ เนี่ยทำการตักดำๆออกนะครับ ซึ่งถ้าไม่ตักได้ไม่ได้นะครับ แต่เวลาเราเก็บผักเวลาเราล้างอ่ะมันจะติดกับผักนะครับทำให้ล้างยากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราตักก่อนอ่ะมันจะล้างง่ายขึ้นนะครับ ก็ตักแบบนี้แหละครับ ตักไปมาไปมา เอาตะกอนออกนะครับ ตัก ไม่ไม่ถึงขั้นต้องหมดก็ได้นะครับ แต่เราก็ตักไปเรื่อยๆนะครับ ให้หมดนะครับ ตักไปมาไปมานะครับ หลังจากที่เราตักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการปิดฝา ทำการปิดฝา ครับล็อกไว้นะครับ ระหว่างที่เราล็อกไว้แล้วนะครับ เรายังไม่ต้องเปิดนะครับ เราจะเปิดอีกทีวันที่ห้านะครับผม วันที่ห้าวันที่สิบวันที่สิบห้าก็เปิดนะครับ พอเราเปิดนะครับ ในถังนี้คือในกรณีที่ผ่านไปสิบห้าวัน จะเห็นว่ามันจะเป็นคราบ มันจะเป็นฟองอากาศแบบนี้นะครับ ให้ทำการตักนะครับ เอา จานตักคราบออกนะครับ ตักไปตักมานะครับ ตักให้เกือบหมดนั่นแหละนะครับ มันจะมีคราบแบบนี้นะครับ ตักไปตักมาเรื่อยๆนะครับ พอเราตักเสร็จเราก็ปิดพลาสติกคืน นะครับ ปิดปิดพลาสติกคืน พยายามอย่าเปิดบ่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเปิดบ่อยแล้วนะครับ มันจะงอกไม่ดี สีมันจะไม่สวยนะครับ สีมันจะไม่สวยนะครับ ฉะนั้นก็พยายามเอาอะไรปิดให้มิดเลยนะครับ มันจะทำให้ได้สีที่สวยนะครับ ซึ่งสีชมพูไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าแสงมันเข้าได้ง่ายนะครับ ถ้าจะทำแนะนำให้เป็นสีดำ สีน้ำเงิน สีอะไรต่างๆ สีมันจะทึบ นะครับ มันทำให้แสงผ่านไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้แสงมันผ่านได้ ทำให้สีไม่ค่อยสวย นะครับ แต่ในเมื่อเราซื้อไปแล้วเราก็ต้องเพาะนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นว่ามันจะเริ่มงอกแล้วนะครับ ในถังนี้ห้าวัน มันเริ่มงอก นะครับ เริ่มมีสัญญาณชีพจรเห็นไหมครับ งอกมาแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเกษตรเมืองช้าง นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ